เมื่ออัยการสูงสุดถูกกล่าวหาให้คณะกรรมการกลั่นกรองข้อกล่าวหาอัยการสูงสุดดำเนินการเพื่อให้ได้ความจริงและเป็นธรรมโดยมิชักช้า
ค่ะ
ข้อความดังต่อไปนี้สำคัญนะ
อันนี้สำคัญมากมาร์กไว้เลยนะ การกล่าวหาดังต่อไปนี้ คณะกรรมการอาจไม่ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ได้ การกล่าวหาเรื่องการใช้ดุลพินิจในการสั่งคดีและการปฏิบัติหน้าที่
หมายความว่า ท่านอัยการสูงสุดท่านไปสั่งคดีอะไรก็แล้วแต่มีคนไปร้องให้
ถ้า
สอบอัยการสูงสุดเพราะเหตุการณ์ใช้ดุลพินิจสั่งคดี ข้อห้า ย่อหน้าที่สองแล้วก็วงเล็บที่สาม
ไม่ต้องตรวจสอบ
เขียนไว้เลย ถ้าเป็นเรื่องของการกล่าวหาในกรณีอัยการสูงสุดใช้ดุลพินิจในการสั่งคดีและการปฏิบัติหน้าที่
ก็ไม่มีการตรวจสอบไง
คณะกรรมการกลั่นกรองข้อกล่าวหาคุณ
ไม่ต้องตรวจสอบ
อาจไม่ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ได้คือโยนทิ้งเลยก็ได้นะ